สวัสดีครับสวัสดีคนทุกท่านนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามนะครับผมพบกับผม House Gamer เช่นเคยนะครับ part บ่ายบ่าย 3:30นะ วันนี้มาช้านิดนึงนะสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้มาพร้อมกับ รูปวอลเปเปอร์ใหม่นะของเกมรู้สึกจะอัพ patch ใหม่เป็นกิจกรรม skin Jinna นะเป็น mage นะครับผม เต้าหมอผีนะ รู้สึกจะเป็นหมอปลานะ skin หมอปลา ก็จะเป็นกิจกรรมนะครับผมกิจกรรมฟรีหมอผี Jinna นะครับผมทำพิธีกรรม ไล่วิญญาณชั่วร้ายนะครับ ใช้300เหรียญทองซื้อ ธูป <laughs> ได้ทุกวัน ซื้อธูปเหรออ๋อใช้คูปองก็คือทอง สามารถ รู้สึกจะเป็นจิ๊กซอว์นะครับมีอยู่4แผ่น แผ่นละ4 4 4 16 ชิ้นนะปลดล็อก 1/16 นะครับก็จะมี login รายวันนะครับ login 1วัน เข้าร่วมโหมด 5v5 หรือจัดอันดับนะครับเล่น 1 ตา login 3 วันแล้วก็ login 5 วันนะครับผม แสดงว่าวันหนึ่งก็จะได้2แผ่นนะได้เล่น1ตานะครับแล้วก็ login 1 วันนะ ได้วันละ2แผ่นกิจกรรมมีตั้งแต่วันที่3ตุลานะครับถึงวันที่21ตุลา ก็ใครที่เข้ามาก็อย่าลืมเข้ามากด login กดรับรางวัลตรงนี้นะครับผมเป็นกิจกรรมฟรีนะเพิ่งมาวันนี้วันแรกเลย